หนึ่งเคล็ดลับในการทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับ คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยขายไม่ได้นะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยชีวิตไม่ดีนะครับ ก็เลยทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะผมอยากจะบอกว่าเคล็ดลับคือการที่เราเนี่ยกลับมาควบคุมนะครับชีวิตตัวเองนะครับเหมือนละการขับเรือหรือการขับรถก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่หัดควบคุมชีวิตตัวเองนะครับผลสุดท้ายชีวิตเราจะถูกคนอื่น หรือสถานการณ์ควบคุมนะครับดังนั้นให้เคล็ดลับนี้ไว้นะครับ กลับมาควบคุมชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคุณจะสามารถสร้างอนาคตของตัวเองได้นะครับต่อไปใครก็ตามชอบหลักคิดนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เพื่อผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับ จงกลับมาควบคุมชีวิตตัวเอง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ